สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel นะคะ วันนี้แม่เจก็มีแนวทางเลขทะเบียนรถนะคะแห่แม่ตะเคียนเข้าวัดนะคะวัดป่าปฐมนะคะ และก็มีแนวทางอีกหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ มาบอกกันในวันนี้นะคะ มาเริ่มต้นที่แนวทางของแอดวินะคะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะคะ เด่นบนที่แปดรองที่สามและหกนะคะคู่โต๊ดบน แปด สาม แปด หก แปด ศูนย์เด่นล่างนะคะหก รองแปดและหนึ่งนะคะ คู่ล่าง หก แปด หก หนึ่ง หก สี่ แปด สี่ดับบนที่ศูนย์ ระวังเบิ้ลแปด แปดและ หก หกนะคะสำหรับแนวทางแอดวินะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของหนุ่มนาว่านะคะประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบหกสี่นะคะสรุปบนนะคะ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก สาม สาม หก หนึ่ง สาม หก สามนะคะวัดดวงรัฐบาลไทยนะคะตัดออกมาให้แล้วนะคะสาม หก หนึ่งและ สาม หก สามนะคะสำหรับแนวทางหนุ่มนาว่านะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบ ก็จัดเก็บแคปหน้าจอกันไว้นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดละเด่นนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ สามห้านะคะท่านผู้ชม ไปตามต่องวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบหกสี่นะคะให้มาที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองและห้าสามนะคะยัง ตามมาอีกนะคะห้าสามนะคะ มาลุ้นกันนะคะในงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบหกสี่นี้นะคะ ไปดูแนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะ ให้มาที่ห้าเก้าห้า สองตัว เก้าห้าและห้าหกนะคะ มาดูชุดเน้นชุดรวยของอาจารย์พงษ์ปันสุขนะคะ หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งและเจ็ดหนึ่งสองนะคะสำหรับ แนวทางของอาจารย์พงษ์ปันสุขนะคะ มาดูที่แนวทาง สองตัวนะคะของอาจารย์พงษ์ปันสุขนะคะให้มาที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง และสอง สามนะคะงวดที่ผ่านมาก็ ให้ที่ห้าสามนะคะก็ออกที่สามห้านะคะท่านผู้ชม มาดูแนวทางชุดเต็มนะคะของแอดกูยเซราะกราวนะคะ ให้มาที่ เก้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกแปด สี่แปดสอง สี่เก้าสอง เน้นที่ สามห้าหนึ่ง นะคะ มาดูที่สองตัวนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกแปด แปดสอง และ เก้าสอง นะคะ สำหรับแนวทางกูยเซราะกราวนะคะ มาดูแนวทางชุด จับคู่ย่าโมนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ล่างชุดสรุปนะคะ วันศุกร์จัดให้โดยอาจารย์ต้นนะคะ ก็ให้เด่นมาที่ สอง หก สาม และ เก้า นะคะ จับคู่ให้ สองหนึ่ง หกหนึ่ง สามหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง นะคะ ท่าน ถ้าท่านผู้ชมมี ตัวเลขในใจท่านผู้ชมก็วินใส่ได้นะคะ ท่านผู้ชม สอง หก สาม และ เก้า นะคะ ไปตามกันต่อสำหรับแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ ก็สรุปเป็นว่า เอาเป็นภาพสีก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะท่านผู้ชม ให้มาที่ หกสองหนึ่ง สองหนึ่ง และ เจ็ดสี่ นะคะสำหรับแนวทางของคนไทยบ้านนะคะ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของแอดปัญญานะคะ ให้เด่นมาที่ ห้า ล่าง ห้าสอง หกห้า และ แปดห้า นะคะ ลองที่หนึ่งนะคะ บน หนึ่งหก สามหนึ่ง และ เจ็ดหนึ่ง นะคะสำหรับแนวทาง แอดปัญญานะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแก้วมณีนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งตคหกสี่นะคะ บนนะคะให้เด่นมาที่หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามตัวแปดหนึ่งสองนะคะ ล่างให้เด่นมาที่ห้านะคะ ห้าแปด ห้าเจ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ สองห้าสามนะคะ ท่านผู้ชมก็ยังไม่เข้าสามตัวนะคะ แต่เข้าสองตัวกลับนะคะ ห้าสาม สามห้านะคะ สำหรับแนวทางของแอดแก้วมณีนะคะ ไปกันต่อที่แนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ทานบารมีนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบหกสี่นะคะ ให้มาที่ แปดสี่ ห้าหนึ่ง หกเก้า ห้าเก้า และ หนึ่งหก นะคะ ท่านผู้ชมเก็บไว้พิจารณากันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบ มาปิดท้ายกันที่เลขทะเบียนนะคะ แห่เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เข้าวัดนะคะ ก็ทะเบียนรถตามนี้นะคะ ชื่นชอบก็เก็บไว้พิจารณากันได้นะคะ ท่านผู้ชม แม่เจก็นำมาเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่เจด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะสำหรับแนวทางชุดต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ